อ่ะอ่ะ คือให้สุดต้องรอให้ดี เหนื่อยค่ะแต่ต้องสู้ค่ะพี่ค่ะ เหนื่อยไหม พี่ค่ะหนูขาดอีกอ่ะ หนูอยากแตกอีก500ถั่ว ได้ไหมอีก500ถั่ว1,000ถั่วก็ยังดีหนูขาดอีก1,000ถั่ว มา5,000ถั่วก็ได้เอลดีจัดต้องมาเจอค่ะหนูว่าหนูยังเอลดีไม่พอต้องฝึกอีกเยอะ เอ้ยเพลงจบแล้วพี่เจอยากได้เพลงอะไร พี่ๆทุกคนอยากได้เพลงอะไรคะขอมาเดี๋ยวหนูจัดให้
ดีที่สุดแป้งเด็กดีนี่ออร์แกนิก สูตรลดฟุ้งกระจาย
มีเพลงแนะนำไหม
หอมแห้งสบาย ช่วยลดผดผื่น
ช่วงนี้กดบิโก้มันโหดเยอะหนูเต้นอะไรมากไม่ได้โชว์ไม่ได้วันนี้ต้องเป็นคนเรียบร้อย เรียบร้อยต้องเข้าใจหนูนะ ร้องไม่ได้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ให้เพื่อนเลือกเลย
ศจากสารเคมีอันตราย
ดีนี่พิสูจน์แล้วว่าดี
พี่เจเลือกอะไรคะให้เพื่อนเลือกเลยเลือกอะไรคะพี่เจ เรียกหนูว่าเพื่อนรู้จักหนูใช่ไหม ใช่ไหม รู้จักหนูเหรอ